ใครที่กำลังมองหาอุปกรณ์ออฟฟิศอยู่ เชิญทางนี้ เดี๋ยววันนี้จะพามาดู ห้า หมวดหมู่อุปกรณ์ที่ทุกออฟฟิศขาดไม่ได้ ไม่มีเหมือนจะขาดใจไป หมวดหมู่ที่ หนึ่ง กล่องใส่เอกสารไม่ว่าจะออฟฟิศไหน ก็ขาดสิ่งนี้ไปไม่ได้ มีตั้งแต่ขนาดเล็กถึงขนาดใหญ่ หนึ่งร้อยสิบ ลิตร ใส่เอกสารได้จุใจแน่นอน มีฟังก์ชันมากมาย ใส่ได้ทั้งเอกสาร และยังมีฝาใส่ของด้านบนอีกด้วย หมวดหมู่ที่ สอง ลิ้นชักเก็บของและชั้นวางของ มีหลายฟังก์ชันให้เลือกทั้งรุ่นที่เป็นชั้นใส่ของและรุ่นตะกร้า สามารถปรับหมุนและถอดออกได้ นอกจากนี้ทุกรุ่นยังมีล้อในตัว ส่วนลิ้นชักก็มีทั้งลิ้นชักตั้งโต๊ะขนาดเล็ก และขนาดใหญ่มีหลายแบบหลายสีให้เลือก หมวดหมู่ที่ สาม อุปกรณ์เครื่องเขียน เราก็มีให้เลือกมากมาย อุปกรณ์เครื่องเขียนเราก็จะมีทั้งสมุดปากกากระดาษแฟ้ม และอื่นๆอีกเพียบ
Wow.
หมวดหมู่ที่ สี่ อุปกรณ์ทำความสะอาดไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง อุปกรณ์ทำความสะอาดเราก็จะมีให้เลือกหลายแบบ มีทั้งไม้กวาด ไม้ม็อบ ที่รีดน้ำ แล้วก็ที่ตามส้วม นอกจากนี้ก็ยังมีทั้งทิชชู่เปียก ทิชชู่แห้ง และอุปกรณ์ทำความสะอาดคีย์บอร์ด ยกแพ็คจุกๆกันไปเลย หมวดหมู่ที่ ห้า ถังขยะที่ใช้ในสำนักงาน มีให้เลือกทั้งแบบฝาสวิง และแบบกด และที่สำคัญยังมีรุ่น ทู in วัน จะกดหรือจะเหยียบก็ได้เหมือนกัน
Wow.
ห้า หมวดหมู่อุปกรณ์ออฟฟิศที่ไหนไม่จบมาจบที่นี่ได้เลย ที่ชัยเจริญพัฒนกิจ